สวัสดีครับเพิ่งตื่นอ๋อ เดี๋ยวผมจะพาไป set shot ด้วยกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตล้างมือก่อน เดี๋ยวผมจะบอกว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือ doser นะครับ เราใช้ทำอะไรอะเหรอ เราใช้โดส ชั่งกาแฟแล้วกัน ก่อนอื่นนะเราต้องเราต้องเราต้องวางไว้บนตาชั่งใช่ไหม แล้วก็ กดแทให้เป็นเลขศูนย์นะครับ เราจะได้ไม่ต้องชั่งมัน เราชั่งแค่กาแฟนะครับ <coughs> ใครดูไม่ได้ครับ วิธีที่จะทำให้ Espresso ของเราอร่อยอ่ะ คือเราต้องมี doser ก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ว่า ถ้ามีก็จะสะอาดครับผม อันนี้เขาเรียกว่า ก้ามชงหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า portafilter นะครับ portafilter นะครับ แล้วก็เช็ดให้สะอาดนะครับ วิธีก็คือเราเอาตัวนี้คว้างแล้วก็หงายขึ้นมา เหวี่ยงไปวงกลมอ่ะแบบ สามรอบแล้วกัน แล้วถ้าเราได้หน้าตาประมาณนี้ใช่ปะข้างนี้สูงข้างนี้ต่ำเนี่ยเราก็เคาะจากจากข้างนี้นะครับเคาะเบาๆครับเคาะเบาๆเออ เพื่อให้กาแฟ แฟลตนะครับ มันมันจะทำให้ เรา control รสชาติได้แบบได้ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เคาะหนึ่งทีครับ เบาๆ ตัวนี้จะช่วยให้แบบผิวหน้ากาแฟแบบ เรียบมากขึ้นนะครับ แบบ แฟลต หมุนสามรอบนะครับ แล้วก็แทนก่อนจะแทนเนี่ยเช็ดทุกครั้งว่าสะอาดหรือเปล่า คลีนทุกรอบนะครับ ไม่ชัวร์ว่าจะไม่มีผงมาติดอะไรอย่างนี้นะครับ ฝานั้นทำความสะอาด หัวกรุ๊ปนะครับ แล้วก็เช็ด เราเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยค่อยๆเสียบนะครับ เพราะถ้าเราเสียบแรงนะมันจะแตะนายครับผม ก้อนกาแฟข้างในมันจะแตะแล้วถ้ามันแตะมันก็จะทำให้ กาแฟไม่ไม่อร่อยได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ อยากให้สังเกตเส้นกาแฟนะฮะว่าไหลพร้อมกันหรือเปล่า สีมันเริ่มจางช่วงประมาณกี่วิอะไรอย่างเงี้ยครับ กลิ่นดีนะ กลิ่นดีมาก โอเค ratio ของเราวันนี้จะเป็น สิบเก้า จะเป็นสิบเก้า เวลาประมาณยี่สิบหกแล้วก็ เอ่อ เวลาประมาณยี่สิบหกแล้วก็ยิวสามสิบหกนะฮะ เราได้เราได้ช้อน Espresso มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดมก่อน เขาเรียกว่าอโรมานะครับแล้วก็ มันสำคัญมากถ้าอโรมาที่ดีอ่ะมันจะทำให้เราสดชื่นมันจะทำให้เราอยากกินกาแฟแก้วน้ำมากขึ้น เราก็สามารถเอาช้อนแบบไปคนไปแบบไปกับสักประมาณสามสี่รอบอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็เอามาดม แล้วก็ ชิมจากช้อนก่อน แล้วก็ กินนะครับเวลากินอ่ะอย่าให้กินเข้าไปในปากก่อน แล้วก็รอแบบอมทิ้งไว้ในปากถ้าแบบแบบ วิวิวิสองวิอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยกลืนลงไปอ่ะมันจะทำให้ ปากเราแบบ กาแฟได้เข้าทั่วทั่วถึงลิ้นเราปากเรามากได้มากขึ้นนะครับ โอ้หวานเจี๊ยบ อร่อยมากบอกเลย กาแฟที่อร่อยอ่ะ เราต้องเราต้อง เราต้องใช้เวลากับมันนิดนึง นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เราโดส ออกจากเครื่องบด แม้กระทั่งตอนที่เราแถมเราก็ต้องค่อยๆอ่อนโยนไม่ทำให้กาแฟมันแตกหรือมันมีรอยร้าวอยู่อยู่อยู่ข้างในบาสเกตนะครับ แนะนำให้กินสองรอบครับผมหมายถึงว่าสองสองคำ โอ้หวานเจี๊ยบ ทุกครั้งที่เราทำช็อตเสร็จเนี่ยเราก็ต้อง รีบเอาตัวนี้ออกนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ไม่ทิ้ง ผงกาแฟค้างอยู่บนนี้นะครับเพราะถ้ากาแฟค้างอยู่บนนี้เยอะๆมันจะทำให้ <coughs> ตรงนี้ติดผงกาแฟแล้ว มันจะทำให้เราชงกาแฟต่อเนื่องได้ไม่ดีนะครับ เราต้องมีตัวนี้นะครับก็คือแปรง มาทำความสะอาดเปิดก่อนนิดนึง ถ้าไม่หมดเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปแปรงเพิ่มได้ อะไรประมาณนี้ครับ เวลาเคาะก็เวลาเคาะก็ ทีเดียวครับ แล้วถ้าติดค้างอยู่ก็ เราสามารถเอาแปรงแปรงเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ครับในการทำความสะอาด ต้องเป็นแปรงไหมไม่ไม่ขนาดนั้นครับเราก็สามารถที่จะใช้ผ้าได้เหมือนกันอย่างเช่นผ้าอะไรอย่างนี้ครับ วิธีก็คือเราจะเอาประมาณ <coughs> สองนิ้วหรือสามนิ้วก็ได้ครับเขาก็จะแนะนำ ให้เราเอานิ้วสามอันเนี้ยแล้วก็หมุนแบบรอบหนึ่งอะ สะอาดเลยแน่นอนนะครับต้องฝึกต้องฝึกนิดนึงแบบรอบสองรอบก็ก็จะเริ่มเริ่มชินครับผม ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ แค่อยากจะบอกว่า <coughs> เป็นการแนะนำที่ บาริสต้าเขาใช้กันจริงๆนะครับ แล้วก็ ใครที่เข้าใจสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ย แสดงว่าคุณก็ ชอบกาแฟแล้วก็ชอบรสชาติกาแฟที่อร่อย แล้วก็ รักรักในการทำกาแฟจริงๆนะครับ <coughs> เทคนิคพวกนี้ก็คือจำเป็นมากนะครับ โอเค <coughs> แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ <laughs>